ครับสวัสดีครับนานาวันนี้ก็ ผมก็ออกมาตกปลา หมายธรรมชาตินะครับหมายคลองธรรมชาตินะครับ บรรยากาศข้างๆก็เป็นป่าครับ ป่ารก แต่มันมีช่องเข้ามาครับช่องทาง ตอนนี้ก็เพิ่งลงไปได้สองสามไม้ครับ ปลายัง ไม่กิน ซูมให้ทุ่นเห็นทุ่นไหมครับเนี่ย เงียบอยู่ครับเงียบเงียบ ตกระยะสามหกครับ ชิงหลิว มาร้านแตะ รอติดตามชมครับเดี๋ยวถ้ามีปลาอะไรเดี๋ยวผมจะลงให้ดูครับ